สวัสดีครับ มาพบกับnaitonmai Gadget นะครับ วันนี้เรามาลองเล่นตัว My Mystery UFO นะครับ ซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยเราได้แกะกล่องไปแล้ว อันนี้เราจะมาลองเล่นกันครับเดี๋ยวมาลองดู ลองอีกครั้งนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วใน DVD ที่ให้มามีการสอนเล่นท่าเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่ายัง เพิ่งหัดครับ แต่ก็เล่นได้ดีครับ ก็สร้างความสนุกสนานให้ ก็ หาไปลองเล่นดูนะครับ ก็รีวิวเพียงเท่านี้ครับ